สวัสดีค่ะ แจนค่ะ ผู้บริหารรุ่นที่สองจากการดำน้ำ ShowerKing ค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Tips and Tricks by ShowerKing รายการเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำค่ะ วันนี้เจนมาอยู่ที่โรงงานของบริษัท เอส อาร์ Advanced Industry จำกัดนะคะ โรงงานแปรรูปกระจกทุกชนิดที่ได้มาตรฐานมอก.และมาตรฐานระดับสากลค่ะ เหตุผลที่จะมาถ่ายทำที่โรงงาน เอส อาร์ Advanced นะคะ ก็เนื่องมาจากว่าหนึ่งในคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามกันมามากพอสมควรเลยก็คือว่ากระจกนิรภัยเทมเปอร์หนาสี่มิล บางไปหรือเปล่า แข็งแรงหรือไม่ ทุกคำถาม Tips and Tricks by ShowerKing มีคำตอบให้ค่ะ คำตอบก็คือนะคะ ถ้าเป็นบานเปลือยอาจจะไม่เหมาะ เพราะอาจจะเกิดอาการสั่นเวลาเปิดปิดได้ แต่สำหรับ ShowerKing แล้วเราใช้กระจกนิรภัยเทมเปอร์มาตรฐานมอก.ไทย หนาสี่มิลสำหรับรุ่นบานมีเฟรม มีความแข็งแรง น้ำหนักเบาสำหรับลูกล้อในการเปิดปิด เกิดความสมดุล ทนทาน และมีอายุการใช้งานได้เป็นระยะเวลานานค่ะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ากระจกนิรภัยเทมเปอร์มาตรฐานมอก.หนาสี่มิล มีความแข็งแรงและปลอดภัยเจนจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการสาธิตตามกฎของมอก.ว่าด้วยเรื่องความแข็งแรงของกระจกนิรภัยเทมเปอร์หนาสี่มิล ตามไปดูกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับการทดสอบความแข็งแรงของกระจกนิรภัยเทมเปอร์มาตรฐานมอก.ไทยหนาสี่มิล แข็งแรงจริงๆด้วยใช่ไหมคะ การทดสอบแบบ Drop Ball Test นี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่า ShowerKing มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตฉากกั้นอาบน้ำที่มีความปลอดภัยและได้รับมาตรฐานมอก.และมาตรฐานระดับสากลค่ะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือคำถามสามารถส่งมาได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลากับ Tips and Tricks by ShowerKing แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ShowerKing ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ